เพชรบ้านแพงนะคะที่บูธกิจกรรมบูธสีเหลืองเหลืองเป็นบูธเครื่องดื่ม
สวัสดีครับ พี่น้องเอฟ ซีแฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
เอ็ม ร้อยห้าสิบ เรียกว่าวันนี้เรามาคืนกำไรให้กับคุณลูกค้านะคะเรามาแจกทองถึงสองรางวัลกันเลยทีเดียวเนาะรางวัลแรกก็คือมาซื้อ
บรรยากาศ ที่ว่าการอำเภอวาปีปทุม
เอ็ม ร้อยห้าสิบ อยู่ที่หน้าบูธของเราหนึ่งรางวัล สามพัน บาท แล้วก็ขนฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบ มาจากทางบ้านผู้ใดมีฝามาจากทางบ้านเอามาส่งแล้วก็ล่อลุ่นไปเลยยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากไม่แน่นะวันนี้ดูหมอลำแล้วอาจจะได้ลุ้นทองกลับบ้านด้วยเนาะโชคใครโชคมันดวงใครดวงมันนะไม่แน่ซื้อหนึ่งฝาอาจจะได้รางวัล
เอฟ ซี มาหลายแล้วครับ หน้างานมีเสือ มีเสือน้ำครับ มีเสือมีบัตรน้ำ บัตรวันที่สามสิบ
สามพัน บาทกลับบ้านด้วยเนาะหรือว่าท่านไหนที่อยากจะดื่มเติมความสดชื่นถือโทรศัพท์มือถือมาเลยสแกน
เบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับ ยังมาใน sound check ครับ พี่น้องมาหลายแล้วครับ
add ไลน์รับเครื่องดื่ม
แน่น
เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไปเลยนะคนละหนึ่งขวดนะคะมาซื้อดื่มเติมความสดชื่นได้เลยคุณแม่สวัสดีค่ะ มาได้เลยนะคะ วันนี้เราก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะสวัสดีค่ะ
อลิส
และมาได้เลยนะท่านไหนที่บอกว่ากำลังเดินทางมาอยู่นะตอนนี้บูธกิจกรรมของเราก็ยังเปิดจำหน่ายอยู่นะกับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบฝาสีเหลืองขวดละสิบบาทเท่านั้นวันนี้เรามาแจกทองถึงสองรางวัลกันเลยทีเดียวนะรางวัลแรกก็คือซื้อ เอ็ม ร้อยห้าสิบ อยู่ที่หน้างานหนึ่งรางวัล สามพัน บาทค่ะแล้วก็ขนฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบ มาจากทางบ้านอีกหนึ่งรางวัล สามพัน บาทนะท่านไหนที่บอกว่ามีฝามาจากทางบ้านเนาะก็สามารถนำมาหย่อนได้เลยนะคะและ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ของเราก็สนับสนุนให้ทุกคนออกมาใช้ชีวิตค่ะเพราะชีวิตไม่ได้มีแค่งานนะออกมาใช้ชีวิตแล้ววันนี้มาเจอเจอกันแล้วนะคุณพี่มาซื้อเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ดื่มเติมความสดชื่นก่อนได้นะหรือว่าท่านไหนที่อยากจะสแกน add ไลน์ที่ยังสงสัยอยู่ว่าสแกน add ไลน์ เอ็ม ร้อยห้าสิบไปทำอะไรนะคะ
สถานที่อย่างดีเลยครับ
เดือนหน้าเราจะมีแคมเปญใหม่แจกใหญ่กว่าเดิมเลยนะวันนี้เรามาบอกวิธีการสะสมแต้มกรอกรหัสเลขใต้ฝาสะสมแต้มไว้ลุ้นรางวัลกับแคมเปญหน้านะกับแคมเปญ
กว้าง ตอนนี้แน่นแน่นสนามละ บ่ทันได้ sound check
เอ็ม ร้อยห้าสิบ ปลดหนี้ทุกชั่วโมงถ้าคนเกินร้อยซีซั่นที่ห้าของเรานั่นเองเรียกว่าเราจับแจกกันแบบต่อเนื่องเป็นปีที่ห้าแล้วนะแจกแบบทีๆแจกแบบรัวๆแจกแบบไม่เคยมีใครแจกที่ไหนมาก่อนเลยนะต้อง
มืออื่นว่างมือหนึงครับ
เอ็มร้อยห้าสิบ
แล้วก็
เท่านั้นโดยการสแกน add ไลน์กรอกรหัสใต้ฝาสะสมแต้มตุนแต้มไว้ลุ้นรางวัลเดือนหน้ากันได้เลยคุณแม่สวัสดีค่ะ
มือฮื้ออยู่อำเภอปางกูครับ คลิปที่แล้วสื่อสารผิดครับ ปางกูกะ ยังเล่นปกติครับ อำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษ
ยายยางทาน
สองกันคือเล่นอยู่โดนแท้ยอดได้สัญญามาหาดอก
มาหลุดรางวัลก่อน เดินมาได้เลยนะคะวันนี้ เอ็ม ร้อยห้าสิบมาแจกทองนะคะ
แวะมาก่อนได้คุณพี่ ไม่ซื้อไม่เป็นไรมาสอบถามกันได้เพราะว่าวันนี้ เอ็ม ร้อยห้าสิบเรียกได้ว่าดีใจมากๆนะคะวันนี้ที่ได้มาอยู่ที่จังหวัดสารคามของเรามาคืนกำไรให้กับคุณลูกค้าด้วยเรียกได้ว่า
ใช่แล้วค่ะ
เอ็ม ร้อยห้าสิบก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆอาชีพเลยไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนอาชีพอะไรนะคะก็สามารถมาส่งสิทธิ์ลุ้นทองแล้วก็เติม
คุณแม่มาแล้วรับ
พี่น้อง
ได้
กี่ขวด
เอฟ ซีแฟน
เลย
คะ
คลับมานั่งถ่าเต็มเลยครับ
ขวดละสิบบาทซื้อขวดละสิบบาทวันนี้ซื้อห้าขวดมีฝาให้ด้วยกับของรางวัลด้วย
ตอนนี้
นี่เด้ใส่ฝาขึ้นมา
หรือว่าจะซื้อ
ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครับ
ห้าขวดแปดสิบบาทขวดละได้ลุ้นรางวัลค่ะ
แม่
นะ
ผู้ใดรู้จักใครกับหมุนวงล้อเด้อ
เบอร์สี่หาขวดไม่ได้เบอร์ ฝาคือเอาไปกินไปไม่เอาเปิดฝา ไม่ฝาไข่ไม่ฝาใช้ไม่ไข่แม่ค่ะ
ขวดหนึ่ง
เบอร์ไม่ต้องกินเบิร์ดดอกเป็นห่วงสุขภาพอยู่
ผู้ใดบ่มีเงินก็ว่าสแกนไล่เอาเอ็มร้อยห้าสิบฟรี
เอากี่ขวดคะ
มื้อนี้แจกเอ็มร้อยห้าสิบขวด
ห้าขวด
เอามาอยู่ครับ
เอาห้าขวดนะคะจับ
โอ
ได้
รางวัลด้วยของแถมเอาลงได้เลยนะคะ
้ ห้าขวดนั้นบ่ได้เปิด
ได้เอาสักขวด
เพิ่นสิแถมฝาให้อยู่
อันนี้ห้าขวดห้าสิบบาทนะคะคนห้าสิบบาท
แม่
เอาจากใบครับ
มาได้เลยเนาะโอ้โห
นี่
เอา
การดู
อยู่สนุกสนานอยู่ไม่กระดาษ
เอาบัตรให้เพื่อนแน่
มื้อแรกนี่ต้องได้แน่นอนละเพิ่นว่าเพิ่นต้องร้านร้านนี่เพิ่นว่าโอ้
เอาบัตรให้เพื่อนแน่
รับไปรางวัลเลยค่ะเรียงแถวเข้ามาได้เลย
อันนี้เป็นรางวัลหน่อยได้รางวัลใหญ่อยู่ทั้งเวที
โอ้ทายได้ครับ
ใส่เด้อ
สกินลูก
ครับครับทายได้
มอเตอร์ไซค์ตรงนี้ มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ใช่ไฟฟ้าก็อยู่ฝั่ง
สองสิบห้า แจกทองค่ะคุณพี่แจกทองค่ะแจกทองไปสี่ชุด
รับใครผู้ใดลูกแล้วก็หันหน้ามาถ่ายรูปนำเด้อ
เสื้อบ่ เสื้อตัวละสี่ร้อย
หนึ่งแพ็คจากเอ็มร้อยห้าสิบค่ะ
ท่านใดอยากลุ้นทองนะคะแจกทองนะคะวันนี้ เอ็มร้อยห้าสิบนะคะไม่ว่าคุณพี่จะเป็นใครนะคะก็สามารถส่งสิทธิ์ลุ้นทองให้ภาพยนตร์ได้เลย
แพ็คหนึ่งแพ็คค่ะ
สองใบโอ้ยแบ่งพันมีเงินทอนบ่ครับ
เอากี่ขวด
ใบละร้อยยี่สิบครับ
อ่า
เอาห้าขวดค่ะเดี๋ยวสักครู่นะผู้ใดซื้อแล้วใครซื้อแล้วมาฝั่งนี้ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ มูลค่าตัวละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะท่านไหนที่อยากจะซื้อนะคะอยากจะมาเล่นเกมนาทีทองเนาะ วันนี้เรามีให้นะคะมูลค่าตัวละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นสีน้ำเงินนะเป็นแบรนด์วาลิแท้จัดให้
อ่า
เดี๋ยวครับแป๊บนึง
กับเอ็มร้อยห้าสิบเลย
ซื้อสองขวดก็ได้ไปคนละครึ่ง
ท่านไหนที่อยากได้นะคะเสื้อวาลิตเนาะขอแค่ สิบท่านเท่านั้นนะซื้อให้สิบท่านคนละหนึ่งขวดนะสิบบาทลุ้นเสื้อวาลิตเลย
อ่า
หนึ่งขวดสิบบาทค่ะพี่ถือตังสิบบาทมามารับเอ็มร้อยห้าสิบและ
สวัสดีครับ
แม่
มาเล่นเกมกันนะคะซื้อหนึ่งขวด
ซื้อขวดเดียว
ถ่ายทั้งพี่ก็ได้นะครับเซลฟี่ทั้งพี่ก็ได้
สิบบาท ได้ไปเลยสิบบาทนะคะสิบบาทเท่านั้น
พูดแบบนี้ได้
อ่าซื้อขวดเดียว
แถมให้หมดเลยค่ะสิบขวด
ครับครับ
ลดไปเลยหนึ่งแพ็คค่ะ
อ่ามาแล้วคนแรกค่ะคนที่สองมาแล้วค่ะ
ที่ไหนคะ สิบบาทค่ะ สิบบาทค่ะ
มาได้เลย
ไปทางคุณก็ได้ตัว
เอาที่หา
ครับ
เอาที่หาก็ได้เหรอ
จังกว้าง
เอาที่คน
ที่หา
เอาสี่คนห้าคน
ใส่ด้วย
คนละสี่สิบคนละสี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนแล้ว
อ่า
ผู้ใดสี่แล้ว
ต่อแถวกันก่อนเด้อต่อแถวกันก่อน
เราที่เอาทีค่ะรับไปแล้วแล้วก็รอรับตังค์ทองก่อนแล้วก็ยืนรอเล่นเกม
อ่า
สิบบาท
ซื้อขวดเดียวรุ่นเสือแม่
สี่สิบสิบบาท
ตัวละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ได้แค่คนละสิบเท่านั้นเนาะ
ได้คนละสิบนะคะ
สวัสดีคร
นี้แล้วเดินมาหาน้องค่ะทางนี้โอเค
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับครับ บัตรงานวันที่สามสิบก็
ยิงเลยค่ะ
ยังสั่งได้อยู่ครับ
สามสิบบาท มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เออ
ทักพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้เลยนะครับ ขอความแล้วก็ ถ้าอยู่ใกล้หน้างานก็มาเอาหน้างานครับถ้าอยู่ใกล้บ้านก็มื้ออื่นก็อยู่บ้าน สองสามมื้ออยู่บ้านมาเอาอยู่บ้านก็ได้ครับ จะได้สามารถลุ้นรางวัลได้ครับ
แปดสิบบาทนะคะ
เพื่อโชคดีได้เงินหมื่นครับ
หนึ่งสองสามสี่
พี่แบงค์ไปไหน
ครับสวัสดีครับ
บาทนะเสื้อวอลลิ
ครับสวัสดีครับ
มูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท อย่าเพิ่งเปิดค่ะอย่าเพิ่งเปิด
ซอยสร้างพระ
พญา
อย่าเปิด
ครับ
แบงพญาแบงไปใส่ประกาศหาคน
เด้อห้าสิบบาทอ่ะ
โมทนาบุญนำเด้อครับ
เสีย พญาแบงหายไปใส่
แม่อย่าไปทางนู้นแม่อยู่ตรงนี้
แล้ววันที่สามสิบนั่นผมมาเข้าขึ้นบ้านท่าน
เอาแต่สอดกันนะจ้า
ขยับหากันนะ
ได้ไปแท้
ครับ
ขยับหากัน
อยู่ไส
บ้านอยู่พุ่นเด้บ้านอยู่ราศีพุ่นเด้แต่มาได้เมียอยู่พี่
โอ้ยราศี
จับแถวสองแถวนะคะห้าหกเจ็ดมีเจ็ด
ก็บ่ใกล้ดอกครับราศี
มาได้เมียอยู่นี่
คนเอง
อ๋อครับ
สามคนไหมเหลืออีกสี่ขวดพ่อมา อ่ะอีกสี่ขวดมาเร็วมาลุ้นเสื้อวอลลิกัน ทอนเก้าสิบ ทอนตังเก้าสิบบาทค่ะ
บรรยากาศคึกคืนแล้วครับมื้อนี้
น้องโมดใครมีสิบบาทแล้วบาทนะคะเสื้อวอลลิมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะนาทีทองเท่านั้น แค่หนึ่งขวดสิบบาทแล้วมีไหมพร้อมยัง ขออีกสามท่านนะคะ อีกสามท่านเร็ว เก้าสิบบาทพ่อเร็ว
ครับ
มาสิบใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้ได้รับเสื้อวอลลิมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอามาอีกหนึ่งท่านแล้วค่ะ
ครับ
รอสักครู่นะขอแล้วทองตังด้วย จะได้ไม่หลงไม่ลืมนะตรงนี้เป็นสีชมพู
ฝากเพื่อนรักเพื่อน
ช่วงนาทีทองทองตังเก้าสิบบาทที่ไหนคะสิบบาท
ค่ะ
เก้าสิบแค่คนละหนึ่งขวดนะคะ มีน้องด้วยน้องสิกินได้ว่าล่ะเพราะฉะนั้นกติกาเขาบอกว่าให้ชุดเอ็มร้อยห้าสิบเบอร์สุขวด
แม่หน่อยมาบ่จ้ะ
แม่หน่อยบ่ได้มาครับสวัสดีครับ
สิบบาทสิบบาทลุ้นเสื้อวอลเล็ตมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทช่วงนาทีทอง
มื้อนี้บ่ได้มา
เอฟ ซี บ้าวเอกเลยพาไปหาบ้าวเอก
เบ้าเอกมาหรือยังบ่ฮู้ครับตอนนั้น
พระเอกเราเราเรา
ตอนนั้นผมย่างมาเพิ่นบ่ทันมาอยู่
เรามากมาเด็กๆเราเรา
ครับเพิ่นมาดึกๆ
เราไปแลนใหม่เรามากมาเด็กๆเบาเบาเอกเรามาก
ถ่ายรูป
ครับ
มาเด็กๆ
ไปเตะหนู
ผู้ใดมีของสองขวดนะใคร
โอเค
ข้างบ้านนะยกมือ
อีกทางนึงว่า
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปรอๆให้
สวยหน่อยแมน
ก็ให้ลำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
ว่า
เออ